สวัสดีทุกคน ผมชื่อแม็กซ์ ผมเป็นชายที่จะรักษาความสงบสุขของโลกใบนี้ หน้าที่ของผมมีเพียงอย่างเดียวคือ ช่วยโลกใบนี้วะ เดี๋ยวนะทำไมมันมีระเบิดกลางเวทีนะฮะ <laughs> หยิบขึ้นมาซะเลย ระเบิดเอ้ย มีเวลาจับ สามสิบวิ เราต้อง ผมคือแม็ก หน้าที่ของผมคือช่วยโลกใบนี้ ผมต้องกดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแก้ระเบิดนี้ เราเอาระเบิดมานะครับ เพื่อ ทำ กินแม่งเลย ไอ้โอ้กินนี่ทีนี้ก็จัดการระเบิดได้อย่างเรียบร้อย อืมอร่อย อร่อยจริงๆงั้มโอ้โหโคตรแซ่บเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กินไปปุ๊บออกอย่างไวเราต้อง ไม่ไหวแล้ว ตูดจะระเบิด ได้เวลาขี้ เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาสิบห้าวิเราต้องอะไรเนี่ยประกอบระเบิดคืนเหรอ ไม่งั้นส้วมได้แตกแน่ ส้วมแตก เออเรียบร้อยหมดทุกข์ สดชื่นโอ้ โล่งตูดกันเลยทีเดียว ทีนี้โลกก็สามารถถูกช่วยเหลือไว้ได้ เอาว่า <laughs> ถึงแม้ส้วมจะแตกแต่เราก็สามารถช่วยเหลือมวลมนุษยชาติได้นะครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆ นะครับผมและนี่ก็คือเกม McPixel สาม นะครับผมเกมที่จะให้เรานั้นได้รับบทเป็นชายหนุ่มที่กล้าหาญนะครับที่ชื่อว่า Max นะครับผมเออ หน้าที่ของเราก็คือการช่วยโลกใบนี้ไว้ยังไงเล่าลุยเลย มาแล้ว <laughs> แล้วอยากส้วมแตกเราก็กระเด็นมาอยู่โต๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกันที่นี่เหมือนเป็นเมือง ฉันได้กลิ่นของภัยร้าย ฉันได้กินของอันตรายหน้าที่ของฉัน McPixel คือการช่วยโลกใบนี้ไว้เดินหน้ากันเลยแล้วกัน ไปเลยคืออะไรเนี่ยป๊อปคอร์นมีอยู่สิบบาทเนี่ยแพงโคตรเลย ไปกันต่อดิถ้างั้นนะ โอเค เหมือนเข้ามาในอาคารแห่งหนึ่งนะครับเหมือนเป็น เอ่อ เหมือนเป็นห้าบาทต้องอันนี้ซื้อได้เอาจ่ายแล้ว เหมือนเป็นรถไฟหรือเปล่าใช่ไหมรูปรถไฟนะอันนี้ เอาล่ะ เรามาถึงสถานีรถไฟแล้วฉันได้กินของภัยอันตรายแถวนี้อีกแล้ว กดได้สวัสดีครับคุณเอ่อ คุณนาย ผมเอา <laughs> เลยไปเตะเขาทำไมล่ะ <laughs> ผมขอโทษครับเจ๊ <laughs> คุณเตะอีกรอบหนึ่งโอเคโอเคครับไม่ยุ่งไม่ยุ่งกับเจ๊นะครับ ผมเข้าผมเข้ารถไฟแล้วเจ๊ผมขอโทษ เอาละได้เวลาช่วยโลกใบนี้ไว้ ที่นี่คือสถานีรถไฟเอ้ยทางข้างหน้ามันคือทางขาดนี่นะเราต้องหาทางอยู่รถไฟคันนี้ เอาละหน้าที่ของเราเริ่มต้นขึ้นเรามีเวลาสิบห้าวิยี่สิบวิเท่านั้นในการเอ่อช่วยรถคันนี้ไว้ลุงคนแก่ช่วยลุง นี่เอาไอ้ <laughs> มึงจะไปเตะเขาทำไมเลย <laughs> เตะกูทำไมเนี่ยอีหลานเอ้ยเวลาจะหมดเราจะจะพูดเอ้ยกดตรงนี้ได้นะครับ สัญญาณเตือนภัย กดปูนอ๋อมันคือเบรก โอ้ย ยอดเราสามารถช่วยเหลือไว้ได้ เยี่ยมไปเลย ต่อไป ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไฟไหม้กลางป่าบ้านลุงคนนี้ <laughs> ลุงเย็นๆเอา <laughs> มึงเตะลุงอีกแล้วลุงไม่กระเด็นมาแล้วน่ะอ๋อ น้ำน้ำน้ำใช้น้ำดับไฟ อ่ากดน้ำเอ้ยก็สดชื่นจริงๆเลยเฮ้ยไม่ใช่อ๋อทีวีทีวีไอ้โหไหม้หมดแล้ว กดน้ำ น้ำดับอ่าสดชื่นสุดยอดไปเลย <laughs> หมดเวลาแล้วทำอะไรอ่ะ ต้องทำอะไรอ่ะ ไฟไหม้ <laughs> ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับทุกคนเราช่วยบ้านเอาไว้ไม่ได้ อันนี้เรามาอยู่โอ้โหอะไรวะเนี่ยอยู่บนยานอวกาศ และกำลังจะชนยานอวกาศกำลังจะชนกับอุกกาบาตในอีกยี่สิบวิ <laughs> และนี่มันอะไรอ่ะโจโจฉันคือแรปเปอร์โจโจเออหยุดโจได้แล้วเอากีตาร์ไปไหมกีตาร์นี่นี่นี่ดีดดีดดีดเต้น dance เออกูโดดลงไปแม่งเลยแล้วกันกูไปแล้ว <laughs> เอาขับออกไปแล้ว เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ได้เวลาของการยิงอุกกาบาตอ๋อ ฉันขับยานมาเพื่อยิงอุกกาบาต เปลี่ยนเกมเอาเรื่องเรามีเวลา สะกี่วิไม่รู้นะครับ นี่เรียบร้อย อุกกาบาตเหลือลูกเดียว โอ้โห เรียบร้อยเราแม็กซ์นะครับสามารถช่วย ยานนี้จากเศษซากอุกกาบาตได้ไล่เปอร์เซ็นต์มันคืออะไรปะ โอเคตอนนี้เราอยู่ในป่ากับ <laughs> ลุงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย ตอนนี้ผมจะช่วยลุงนะครับจากทอร์นาโดโดยการเอ่ออันนี้อะไรอ่ะ ลุงผมขอโทษมึงเตะกูหลายรอบแล้วตกูตาเขียวแล้วเนี่ยไอเด็กเปรตผมขอโทษครับลุงผมเอากิ่งไม้มา หยิบไม่ถึงผมดับไฟ ผม <laughs> ผมกลายเป็นฮิตบัสเอื้อ แม่งเอ้ยไม่ไหว โอเคอันนี้มาเราอยู่บนเครื่องบินไม่นะเครื่องบินนั้นเสียการควบคุม มีทหารได้รับบาดเจ็บสองนายหน้าที่ของเราคือ คือ <laughs> กระโดดไปเหยียบเล่นไหม <laughs> ยานตกเอ้ยตกหรือรอดเออเรียบร้อยตายห่ากันยกลำนี่แหละ McPixel โอเคแล้วเราก็ต้องไปเริ่มกันใหม่นะครับด่านที่เราไม่ผ่านนะแล้วกดไฟตรงนี้ได้คือเยี่ยวกูเยี่ยวใส่เฉยงั้นเราลองกดทีวีเมื่อกี้เราไม่มีคุณตาไงเราอาจจะกดทีวีแล้วคุณตามาดูทีวี คุณตาก็ไม่เอ้ยมีหน้าต่างหน้าต่างคุณตาอันนี้อันนี้มันเยี่ยวคุณตากดน้ำ คุณตาช่วยผมด้วยคุณตาเฮ้ยผ่านไงอันเนี้ย เฮ้ยใครก็ได้โอ้ ไม่บ้านไฟไหม้อีกแล้ว ไม่รอด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไรวะเนี่ยเรากลับมาที่ทอร์นาโดที่เราไม่รอด เอ่อผมจะ นี่เตะต้นไม้ เอากิ่งไม้ออกมา อ่ากิ่งไม้ออกมาแล้วเราก็ เอาไป เอาไปพัดไฟ เอาไปพัดไฟทำไมให้ไฟไหม้ป่า ชิบหายแล้วไฟไหม้ป่าลุงแล้วมีระเบิดมาจาก คือมันอยู่ๆมันก็มีระเบิดมาจากไหนไม่รู้แล้วเราไปเหยียบระเบิดตาย แล้วมาอย่างรวดเร็วด่านเอ่อ โอ้มานี้ได้โดดลงเลยแล้วกันกูไปแหละ <laughs> ไปแล้วเจอกัน เฮ้ย ว่ายบุ๋มบุ๋มเฮ้ยเราได้อ่า มา มันไม่รอเลยไอ้คนนั้นน่ะนิสัยไม่ดีป่ะมากลับมาใหม่ที่บ้านหลังนี้ เราต้องทำยังไงวะ เราสามารถไฮไลท์ที่เรากดได้คือมันมีน้ำกับมีลุงอ่ะ คือมีลุงเราก็ไปเตะลุงเราจะเตะลุงทำไมอ่ะ ถ้าเราฉี่จนไฟมันดับได้ไหม ฉี่ไม่ไหวแล้วหรือเราต้องกินน้ำเออรู้แล้วกินน้ำ กินน้ำเราจะได้ปวดฉี่เยอะๆแล้วเราก็ฉี่รถ โอเค นี่แหละ ฉี่นี่ฉี่ฉี่แตก เฮ้ยมันยังไม่พอยังไม่พอกิน <laughs> กินอีกกินอีก เวลาอย่าเพิ่งขอซดน้ำก่อน ซดน้ำซดน้ำโอเคเนี่ยพอแล้วไปฉี่ จืดจืด <laughs> ท่อแตกอ่ะ โอ้ชิต น้ำช่วยด้วยโอ้ฉี่ทะลัก โอ้ท่วมโอ้โหอีวะ เหลืองอ่อยเลย แม่งเอ้ยทุเรศจัด โอเคแต่เราช่วยเหลือลุงเอาไว้ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยได้ตังค์ โอเค เมื่อกี้เราช่วยโลกใบนี้ไว้ได้แล้วต่อไป เรา กลับไปเหมือนเดิม เราไปเอากิ่งไม้คืนมา เอากิ่งไม้มา แล้วเราจุดไฟอีกรอบหนึ่ง อ่ะ จุดไฟให้ไฟไหม้ พอไฟไหม้ปุ๊บก็จะมีระเบิด เราแค่ต้อง ต้อง <laughs> เตะลุงแล้วลุงอมอมเท้าเราเอ้าลุงลุงกายล่างอ่ะลุงบอกลุงเครียดแค้นมึงเตะกูใช่ไหมกูขอกินมึงคืน อ้าว ฮะ เอ้า ผ่านได้ไงอ่ะเมื่อกี้ <laughs> แต่เนี้ยอันนี้ยังไม่ผ่านเรากดคนนี้ ตื่นตื่นตื่นสิครับกดปุ่มสิครับ กดกดปุ่มเปิดไม่ย้ายไปทำงานอ้า ตายไปอีกรอบหนึ่งมีอะไรกดอีกไหมแถวนี้ ไอคนนี้กดไม่ได้นะครับกดลงกดเองเลยเปิดเราเปิดเอง เออ กดแม่ง <laughs> กดแม่งมั่วอะไรกูไม่รู้แหละ มัน <laughs> ต้องมีสักอันหนึ่งใช้ได้ละสิ ไม่มีเออโอเคผมว่าเราต้องไปทางซ้าย เราต้องไปทางซ้ายรอด้วยอย่า เราไปดิอีกไหม ไปไม่ได้แล้วตรงนี้มี เฮ้ยเรามีพลั่วเสียมจอบเออปล่อยจอบ ลงไปทำไมอ่ะเอ้ยนี่ไงกระเป๋า เออนี่ได้กระ มึงก็ยิงกระเป๋าไปสะพายมึงโยนทิ้งทำไมเราแม็ก เอาไอ้ <laughs> จับตีศอกตีเข่าแม่งเลยมวยไทย เอาแล้วลาก ลากเอา มึงทำทำไมเนี่ย โดดลงแม่งเลยแล้วกัน โดดลงแม่งแล้วเฮ้ยนี่ไงกระเป๋าหยิบกระเป๋า ฮะ แล้วเมื่อกี้ในกระเป๋ามันมีใครอ่ะมีสตีฟ แล้วเรา <laughs> แล้วสตีฟมาอยู่นี่เหรอ สตีฟมีกล้วยมีหนอนมีปลามี ฮะส้นตีนใครเหรอเนี่ย มียูซี่มีเอาหนอนแล้วกันเอาหนอนไปตกปลา เอาแล้วกูเล่นอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ผมเล่นอะไรอยู่เนี่ย ได้ปลาแล้ว ได้ What What the fuck is that What was that ทางนี้ผมไปหยิบอันนั้นนะ <laughs> หยิบแล้วจะได้อะไร <laughs> ไม่ได้ตกลงไประเบิดอ๋อมันไม่ใช่พลั่วมันคือ ระเบิดปรมาณู คือเราต้องเล่นไปเราต้องไปเล่นเป็นสตีฟเหรอเมื่อกี้ <laughs> ในกระเป๋ามีสตีฟอยู่นะครับแล้วเราไปเล่นเป็นสตีฟโอเค เราจะเปลี่ยนจากบทบาทแม็กนะครับเราจะกลายไปเป็นสตีฟ McPixel โอเค เปลี่ยนบทบาทเป็นสตีฟ โอเคมาแล้วเราเมื่อกี้เราใช้หนอนนะครับเราได้ปืน อาร์ พี จี มาแล้วคือยิงใส่หน้าตัวเองตายห่าไปเราส้นตีนแล้วกัน <laughs> เอามามีใครอยากกินไหม นี่แหละ หอมๆเลยนะหรือมันคือกระดูกวะมันคืออะไรวะเนี่ย ได้มาแล้ว ได้เป็นรองเท้าบูท ผ่านไหมเนี่ย ไม่ตายอ่ะถือว่าผ่านหรือเปล่า <laughs> ไม่ผ่านอีกเหรอมากลับมาที่สตีฟเราเอาปืนมันเลยแล้วกัน <laughs> หยิบปืนมายิงมันเลยแล้วกัน ใครมันจะกินปืนวะ ป้าบ <laughs> มีทหารมากินปืนแล้วแล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ หรือว่าเราเราต้องตกตัวตัวแม็กเข้ามาเหรอใช่ไหมหรือแม็กแบบโดดร่มลงน้ำแล้วเราก็ต้องใช้สตีฟในการ ตกแม็กออกมาเหรอ อะไรวะเนี่ยโอเคกลับมาที่สตีฟอีกครั้งหนึ่ง ผมว่าแม็กน่าจะชอบกล้วย กล้วยเอากล้วยไปเลย เราต้องตกแม็กมาให้ไหมแม็ก McPixel มาหาสตีฟเร็ว ตก เอาหูมาเป็นต้น <laughs> มาเป็นต้นแล้วแม่งไม่ใช่ต้นกล้วยเลยนะต้นมะพร้าวปะเนี่ยมาครั้งนี้ลองเหลือข้าวโพดกับปลา เอาเขาเอาปลาแล้วกันเอา เอาปลาไปตกปลา จะได้อะไรวะเนี่ย <laughs> เอาปลาไปตกปลา เออกูได้ปลาเหมือนเดิมสรุปต้องตกข้าวโพดเหรอ อะไรวะเนี่ยนี่เรา มันต้องทำยังไงถึงจะได้กดทุกอันจนเราต้องได้อันสุดท้ายเนี่ยแม่งเอ้ยอ่ะข้าวโพด เฮ้ย ถ้าไม่ผ่านคือแม่งหลอกให้เล่นและไอ้สตีฟเนี่ยใช่ไหม ผ่าน ตกมาเป็นแม็ก ปาบนี่ไงแม็กกินป๊อปคอร์น อ๋อ ผ่านสักที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮ่า yes เฮ้ยเอ้า มันยังไม่รอดเหรอมันยังไม่จบเหรอเนี้ย อันนี้ยังไม่เคลียร์เราไปเคลียร์ของสตีฟแทนแป๊บหนึ่งแปลกๆหรือเราต้อง ต้องทำอะไรวะ ต้องทำอะไรเอาจับแม่งโยน ทำไมอ่ะ ยังไม่ผ่านอีกเหรอ เรา ไปจับคนจับคนฟาด <laughs> จับคนฟาดเอาแล้วขโมยร่มชูชีพ สรุปแล้วคือสตีฟแม่งคือหลอกหลอกให้เราเล่นใช่ไหม <laughs> อย่างนี้ถึงจะผ่านแล้วเรามาอยู่บนเกาะอีก เอ่อเตะต้นมะพร้าว เอาทหารล่วงลงมา <laughs> ไปเหยียบมันอีก แล้วคือบินตกว้า ทำไมมันยากจังเลยการช่วยโลกใบนี้ไว้มันยากมากแต่เอาตรงๆนะเหมือนไม่มันไม่ได้ช่วยโลกอะเหมือนช่วยตัวเองมากกว่าแม็กตอนเนี้ยเหมือนช่วยให้ตัวเองรอดอะแล้วคนอื่นคือ <laughs> ดูดิกระทืบแม่งด้องไปแล้วเนี่ยทหารเนี่ยโอเคโดดลงไปฟาดฟาดฟาดนี่แน่เอากระเป๋ามา โอเคกลับมาที่ที่นี่อีกครั้งหนึ่ง โอเคมีตรงไหนกดได้บ้างวะเนี่ย คือเราเตะได้อย่างเดียวอะ เราเตะเราเตะอีกได้เหรอ เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะ เราได้แต่แบบนี้มันคืออะไรเอาตาย เราทำอะไรไม่ได้อะเมื่อกี้หรือว่าเราต้อง ผมรู้แล้ว เดี๋ยวเราต้องโยนทุกอย่างลงไป โยนทุกอย่างลงไป แล้วก็เอาคนไปด้วย เออนี่ลงไปเลยใครไม่รู้ ลากทิ้งโดดลงไปด้วย เยี่ยมแล้วเราก็ว่ายไปหาคนนู้นไปเร็วมาแล้วทุบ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  เผื่อไอ้พวกของพวกนี้มันจะตกลงไปหาเราด้วยนะ <laughs> ของพวกนี้มันจะไปหาเราหรือเปล่า โอเคนี่ไง มีระเบิด หยิบระเบิดมา แล้ว เอามาทำไมเตะ โอเคได้ระเบิดมาแล้วเราก็เอาระเบิดมาทุบหัวคน เฮ้ยไม่นะ ตายอยู่ดีเนี่ยโอเคกลับมาอีกรอบ เราทำยังไงวะ เราเตะเตะต้นมะพร้าว ได้คนแล้วถ้าเราไปหยิบ แล้วเราเตะอีกรอบนึงได้ไหมเฮ้ยเราเราขุดได้ เอาสรุปมันคือระเบิดหรือมันคือพั่ววะ อ๋อเราขุดลงใต้ดินโอ้โห ขุดเป็นเครื่องเจาะเลยเอาลงมา ขุดขุดจนมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งของโลก โอ้ my god ผ่านแล้ว yes เราสามารถช่วยโลกเอาไว้ได้ จากภัยพิบัติทั้งปวงเรานี่มันโคตรสุดยอด McPixel นี่ไง วู้แดบ สุดยอดเลยโอเคเรากลับมาที่นี่อีกแล้วเราสามารถกดตรงนี้ได้เพื่อมี มีโหมด extra ด้วยเหรอ Steve Round อันนี้ไงเราเล่นไปแล้ว Steve Round เนี่ยใช่ป่ะอ๋อมันมี Steve Round หลายอันเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god อันนี้คือ Story Mode มี โอ้โห มีหลายด่านเหมือนกันนะเนี่ยโอเคงั้นเอาเป็นว่า <laughs> chapter ต่อไปเอามาไว้กัน part หน้าแล้วกัน <laughs> สำหรับการกอบกู้โลกในวันนี้ของ McPixel สำหรับวันนี้ก็มีกันแต่เพียงเท่านี้นะโอ้ทุกคนจะสนุกกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนไปแล้วเจอกัน